เอาเข้ากองทุนบ่หรือสิเอามาเข้าท้องหมูนี่ ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเว้าหยอกซื่อๆดอกคันมีอีหลีก็สิหาวกว่านี้อยู่สิดี
ลำดวนเอ้ย ลำดวนเพื่อนรัก
คันหลงหม่องใดก็บอกแน่ล่ะเพราะว่ามาล่ำหลงเด้นี่ มายับเข้ามายับเข้ามาผู้เฒ่า ยับเข้ามาค่ะ ลำยังสั่นสักวัน โอ้แม่นี่หลีตัวถือเงินถือทองมาเอาคนม้วนนี่ใจคักเนาะ เป็นหยังจังว่าเอาใบมันสุกแล้วมาคือเอาของดิบมาสิ เอาหลวงปู่กันยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้เอารบกวนใบสุกๆมาจากใบเนี่ยเป็นหยังเนาะค่ะเนาะ จ้า จ้า จ้าบ่ได้ว่าหยังขอให้เป็นใบ เลี้ยงโลดเลี้ยงสร้างเถ่ากล้วยโซ่ไว้ถ้าหาบ่พอยังสิได้ใส่ไถดอกกล้วยโซ่จ้าขอบคุณค่ะ มีเท่านี้บ่พวกเอาเงินมาน่ะพวกนั่งอยู่นั่นบ่ได้ถ่าฟังเด้ออัดหูไว้เด้อ ขอบคุณค่ะ โอ้ยเลี้ยงแม่ใหม่แน่เถอะพอยี่เลิศละตายป๋าได้8 ปี 9 ปีละ
โอ้ยเขาสิไปเลี้ยงกัน
ติดต่อพ่อเงี้ยหองว่าสิมาดูแลพี่นางก็สิดูแลเจ้าบอกห้องก็ออกจากโรงพยาบาล คือต่อพ่อเงี้ยเสริมว่าสั่นสิโถขาแต่ละเที่ยวเนี่ย เอาว่ามันถอนกกไม่เอาลง คือต่อพ่อเงี้ยประยุนว่าสั่นน่ะจังแม่นนี่หยังสะเมนอยู่ว่ามันกบถือเกลือเอาลง ว่ามันละสิตายพร้อมกันตัวคนรุ่นนี้วะ แต่ไว้อยากตายเด้อ ทั้งนี้บ่ได้ห่วงน้ำเด้อเงิน 30,000 น่ะ บ่ได้เฝ้าเสียวเด้อเสียวรุ่นมูดอกจ้าขอบคุณจ้า นับให้แน่อีหล่ะนับแน่มันเป็นเงินหลายไปแดคันว่าพ่อสิรบกวนอีกรอบนึง แต่จังได๋เขาอยากเบิ่งผู้สาวล่ำอันนี้ทางนี้อยากมาเบิ่งผู้เฒ่าอันนี้ ปลุกน้ำ
ผู้สาวตอนผู้เฒ่าจังไรเฒ่ากระย่าหัว
ตั้งหัวมันเถอะ หัวงอก
เขาบ่ได้ตีดอกหัวงอก
งอกมันบ่งอกตั้งแต่หนังครั้งบ่ครั้งตั้งแต่แขว มันคนเฮามันเฒ่าเป็นตัวถึงฮอดว่างใดก็ว่างนั่นล่ะ มันบ่ตาย เขาว่าทุกมื้อนี่มาสั่งมักผัวเขา คิดอยากเอาผัวคนนานายใจมันเป็นบ้าอันนี้ตะกี้ข่อยล่ำ เดี๋ยวนี้จักผัวเขาจักบ่มีเมียจักว่ามักหรือว่ามักคนละเป็นโจโลเอาโลด เจ้าหลดมีเมียแล้วมาฟังลำม่วนบอ ตั้งแต่เป็นบ่าวจอแต่17 18พุ่นคือบักอายสิผู้งาม 240ขาดอยู่60ผู้ใดที่เป็นผู้สละ คือบ่มีผู้ต้องนี่จักส่วนตนโต ส่งขี้โกพ่วงงามลูกแข่งงามสมนาขาแขนขิวกายางามตอบชอบหลายเด้ ชอบในที่พี่นี่ยายบุญสวงมาคุยโอ้ยมาคน เพิ่นว่าบาปลื่นล้นผู้ใดมาผัวเขา ให้ท่อนบ่ให้ท่อนบ่ ให้เมาเบิดโอ้มันก็มีมันก็300กว่าพุ่นแล้วมาอีกแล้วใบสุกอ่ะพวกมาที่หลังนี่คือส่งจากความก็พวกก่อนเนาะ จังสี่แน่แหม ตายไปตกหน้าโลกจุ่มจมลงพื้น หน้าโลกหมออาเวจีแปดหน่วยเพิ่นว่าสอแตกแล้วไฟใหม่จีเผา ก้อนเสาข้างมันหักแตกเพพังน้ำบ่ยังไฟเผาลวกล้นดำปืนพื้นข้างหมอระเบิดไปไฟกำแห้งศพเล็กมันกระตายหมาบักไล่กะเทามันตายแล้วสู่แนว หมอนรกกะแตกแล้วก็หิวคนลงทับขอบคุณค่ะ หมอนรกกะแตกแล้วก็หิวคนลงทับ บักฮาโยมพี่บานกับเงื่อนหักมันลักหนีไปจ้อย แหลมเหลาเสียมสนิมกินไปบ้านพวกมูเจ้ายายานเด้อแล้วบาปกรรม มักบักใดก็ให้ล่ำขัดเมียมันบ่มานำมักอีใดก็ให้ล่ำผัวมันบ่มานำมันสิเป็นอีหยังกันยาคาลำเดแล้ว ของหลวงพ่อบ่ดิ โอ้ของผู้เอาไอศครีมมาให้ถึงปันใดหลวงพ่อเพิ่นยังสิเปิดกุเพิ่นเดี๋ยวนี้ ฟื้นกลางหมอนี่เบิดไปไฟกำแห้งศพเล็กมันกระตายหมาบักไล่กะเถ่ามันตายแล้วสู่แนว หมอนรกกะแตกแล้วก็หิวคนล่องทับ บักฮาโยมพี่บานกะเฮือนหักมันหลักหนีไปจอย แหลมเหลาเสียมสนิมกินเปบานพวกหมู่เจ้ายายานเด้อแล้วบาปกรรมมักอีใดไก่ลำผัวมันโมมานำ มันสิเป็นอีหยังกำยาคาลำเดแล้วเป็นกำแล้วเมียเห็นเฝ้าแน่บาปแท้ๆเมียพ่อหลุดศกกัน อันนี้มันบาปอีหยังขันผัวมันบ่มาพอมันสิบาปอีหยังนอเฝ้ามาเอากระปุ่นสวงซาเมียเจ้าอีหยังมันลดลำบ่ได้แต่เงินใส่ซอยกัน เมื่อยจนตากระด้างมันบ่ซอยไส้เลยป่าให้ไส้ทนถูกดอกยังคือหนิวลา เจ้ากับป่าสะอาย ป่าเมียเจ้าป่าอีเถ่าเถ่าอีนมยันยันอีทองน้อยใหญ่ๆป่าสา เก่าออกมีตั้งแต่เก็บที่กากมันแตกออกป่ามันเป็นแม่ห่างมาเล่นมวนลอยนวล สิบ่มีผู้ใดกวนมาเทือเมื่อถึงบ้าน ล่ำเมื่อแล้วมันสิข้านขึ้นขี่มันไข่เนเตสีล่ำบ่ได้ดังฉัน
เจ้าของไลฟ์สดเลย
เดี๋ยวนี้โอ้ยฟังชายเว้าฟังชายเว้าสั่งมาจามเจ้าเราโอ้หนอชายเอ่ยสั่งมาบิดเหล่าอาว เหล่าอาวทางเขาแม่นลายคิดต่ออายชายพี่บ่หวังดีเหลือแห้งเดอแห้งเดอเหลือแห้งสาวนางมักจากอินอ่อยพลอยลวงสินนะสินสั่งมาวนมาไก่ มาไก่ไว้ไหนสายเป็นครูโอ้ยนอพี่ลือแม่นถาดแต่แถนลือแม่นแดงแตงไว้จังกันให้ห่างกันคิดนั่นละคิดอยากได้บ่เพแล้ว แต่แล้วบุญบ่ส่งมาหาวาสนาใส่แหนนจ้องเอาขยังใด อีกอย่างหนึ่งมันบ่คือเต็นไทยนางงามแต่ก่อนสร้างหยังนอตั้งแต่น้องยังอ่อนพี่ได้เบาต่อน้องว่าชายแท้มากหลายพี่เอ้ยพี่พี่เอ้ยพี่ขั้นแมันบ่อยากได้ก็ตามสั่งหัวตี หัวตีวาสนาอีนางนี้สิแต่งเอามาสอนนอนเดียวนั่นคนเดียวกับบ่ที กับบ่ทีบ่อยากได้ก็ตามตีตามที่บ่สิเอาก็ตามที่เจ้าบ่ก็ตามที่ขาดมันบ่ได้400,000บ่ได้ก็สั่งตามแสนบ่ได้ก็สั่งตาม
ขายเอาอันนี้น้ำในเด้อ เพื่อส่งเสริมฟื้นฟูมรดก
ลาเป็นว่านอนายคันทุกท่านที่เคยผ่านสังคมทุกท่านที่เคยผ่านสังคมเคยอบรมศึกษาว่าทำพระองค์กูโซเดอพอเดอพอโสในทางศีลหาเป็นเวลาหลายเส้นหลายอย่างบ่เห็นมีบอนแกงแสงไฟสว่างมาจิตใจคนเพียงสาลาลอยถอยหลังเบ้าเด้อแม่เบ้าน้ำบทศีลธรรมผู้หำฮอนมีหน่อยจิตใจคนนี่โอ้ยนอมันก่อยบ่คือกันแต่ข้าวก่อนขอโทษนำผู้เฒ่าบอนฉันเบาก้าวมาศาสดาองค์ลำ องค์ลำเทวดาออกบวชทอละนี่แต่กี้จำให้ห่างกันญาติพี่น้องผู้ถือศาสนาพุทธอย่าได้มาหัวนอนตื่นตาหาคนความจนแก่นด้วยดินแดดบ่คือเก่าอุ้ยใช้เอ๋ยบัดจะเข้าขาหน้าบัดเทือป่าขาน้ำสีเหลืองโมเอาหาลังเถือฝนขาดฝ่าป่าสิขาดบึงนองมัวแต่กล่องหาไล่บ่กายกล่องดูพื้นเชิญเด้อแม่ให้มื่นตาจ้องเอ้ยมองดูโลกแน่ยาสิเห็นแกได้สญานตินใส่น้ำพุทธองค์เก้าห้ามตัดสังทายกแม่เอ้ยแม่อุบาสกสีกาผู้เคยถือมันพระนี่กนันหัวตั้งฟังคำพุทธบาทยาสิปะบาดเบืองสินหายาไลพุทธองค์เก้าไว้ทำนายโลกตอนปลายโอ้นอแม่สิภายนโลกาคืนกันสิไว้อุ่น ไว้อุ่นเพิ่นว่าคนบุญหน่อยโจรมันสิมีมากความอยากเป็นเครื่องการต ไม่พอใส่ ไปโลกล้วนสิกลับเกิดเป็นเขียนหินสิกลายเป็นยักษ์เที่ยวกินคนใบเปลวไฟฟ้าสิลงมาที่อาการโลกธาตุใหญ่กว้างสิเพมังเหินมินเพิ่นละว่าโลกสิปีนหินสิแตกทำลายคำทำนายพุทธองค์บอกอาหารนไว้ไผละผู้เอาใจสู่บารมีเผยแผ่บ่คิดเห็นแก่ใดใจตั้งต่อธรรมสิกขาบทบ่ลำคำศาสดาตัดถาไปถือของวัดสื่อตนบ่ลงมา ศีลเด้อแม่เด้อแม่อุโบสถทั้งศีลหารักษาตนฝักไฟพร้อมทั้งกายว่าจะใจปฏิบัติเรียบร้อยแนวนี้จะเป็นบุญถึงว่าโลกสิบุญมังมุนหัวซาพระวันนาอยู่ในใจก็อย่าเมามัวยันจนมันหายเดี๋ยวได้บ่เหยียบยำไผฟังธรรมพระเจ้าคงสิพอดอโพสิเห็นย่างโกโกองค์ดอพญาธรรมนำเอาคนมีบุญมาซอยทานหานกาพาเฮาขึ้นจะเมืองอินแข่งถิ่นนครอินแต่งตั้งมีไว้สู่แนวกำแพงทำด้วยแก้วมณีโสดเฮืองสีคนละสิมีของที่พุ่งเฮืองเมืองบานบ่ท่านนั่นดอกเด้อค่ะเด้อค่ะคนบุญสิได้จงสามหมโพจงไว้ของสีพ่อดังหมายดังหมายของสีพ่อดังหมายไกลก่อนนี้สีนี้ละไปก่อนใหม่แม่บุญช่วงสีได้ไปไขเรื่องต่อก่อนเก่าแล้วซ้อนก่อนไม่ยังมีนะสิตีเป็นก่อนบอนนั่งเรียนรู้ผู้สอนให้เจ้าไผมันกะสิว่ากับบ่ได้บักจะแบนหนักมือสีใส่ไผ่ ว่าแล้วได้ละส่วนพี่มาเดินมาเดินไปบ่นอใช่นอนี่แถวดงเดินดันผู้ลำทางสันไปสร้างเดินเขากล่าวก็เด้อผู้นั้นให้เข้าของลองใส่แค้นกินยาแป้งแค่เป่าลำซับย่อมือแผ่นแอนด้วยทั้งฟอนทางก่อนนั้นประพันธ์เป็นคนแต่ง ก่อนนั้นประพันธ์เป็นคนแต่งแสดงให้พี่น้องลำหลอกมวนเพลินแสนอยากเยินเดินอยู่ในพงแสนอยากเยินคันเดินอยู่ในพงคำว่าเดินเดือนหกคันแต่จะเป็นเรื่องสำเนียงนั้นจะฟังพันบันมวนในผู้ทุกขยักเยือนเวียนเข้าไปนาชมมาลาดิฉันลาเลิงใจชมมาลาดิฉันลาเลิงใจยามมาร้องเพลงไทยหัวใจฉันเพลินเดินนกเข้าไปเข้าละห้อมไหลหอมกะจังว่าหอมไม่ดอกใหม่ไปล้มต้องกินอายคิดทอดอายบายดอกขึ้นมาดมชมมาลาจูบแก้มตำแก้มผู้หักแสงเก่ากันนิกาสอนกาบกุหลาบแจกซอไปก่อการตำสีชมดอกนั้นแล้วมาชมดอกนี้ชมดอกนี้แล้วมาชมดอกนั้นชมดอกพูนดอกพูนแล้วมาชมดอกพีจิตดีใจวอนใจวอนคือนางท่อนมาพกไปดอกดวงกลางดาวถึงเขาแล้วจะบทละแพ่งดองเอวกระดูละท่องแถวอยู่ตามป่าพนาวันดูทางแถวอยู่ตามป่าพนาวันบนช่วงสมดวงจันทร์ฝันถึงแก้วตาโสภาพร้อมแกตอมพร้อมพอคุยไผ่นอจากน้องมองไม่ไหวเขาเป็ดปองเป่าเข้าขึ้นคณะ สันกนีละตนเดียวลาผ่านพงดงดอนถึงเข้าแล้วจะแวะลากลับเตา กลับเตาออกจากดงด้านดาวจะทั้งฟ้าเอาห่วงหลังทั้งฟ้าเอาห่วงหลัง อันนี้ล่ำจังหวะ ห้อยลูกโซ่สลับกันกับกาเต็นก่อน คันที่เป็นหมอลำอีหลีสามารถที่เป็นศิลปินแห่งชาติได้ต้องบอกชื่อก่อนแล้วก็บอกจังหวะพร้อม บ่แม่นว่าลำมัวมัวลำมาอึ้งทึ่งทืดโอ้ยสีเท่านี้แม่ของหลวงพ่อ หลวงพ่อยังจักองค์ยังองค์เดียวเท่านี้บอก คันยังสององค์คือบ่มีสองใบ ว่าใจแม่นโป้บัดลาบักแตงซ้ำน้อยไปไม่ได้ฟังผู้เฒ่าล่ำเนาะหลวงพ่อขอโทษเด้อ <laughs> มวนอยู่บ่ลูก ผู้บางคนบ่รู้จักคือเขาบ่ได้เรียน เขาว่าแม่บุญสวงฟ้อนบางคนว่าฟ้อนได้มาจากหมอลำมูบ่แม่นเด้อค่ะ สมัยแม่ปลูกบ้านใหม่พ่อท่องเจริญดาเหลาสิอยู่กับลูก แม่เนี่ยสิสละเวลาไป7 เดือนแม่ไปสอนเพิ่นสอนฟ้อนแม่มาจากกรมศิลปากรเด้อค่ะ แม่กระทั่งหยิบมือเสียง ถ้าอีสานเขาเด็กหน่อยเรียนใหม่เขาบ่รู้เรื่องได้ว่าหยิบจังสิแม่นของไผบ่แม่นของเฮาเด้อ นะบ่แม่บ่เป็นห่วงอนาคตศิลปะบ้านเฮาแม่บ่บอกเด้ เนี่ยบ่แม่นของเฮาเด้ลุงของภาคกลางเด้เนี่ย หยิบน่ะ ของเฮามันสิซ่อนอยู่ในระหว่างนี่หยิบเป็นเวลา สิเป็นซ่อสู้ซ่อพญานาคบ่หรือสิเป็นจูมดอกบัวหรือสิเป็นหยัง ต้องมาศึกษาอย่าว่าแม่นี่ได้มาจากหมอลำมู แม่เรียนจบมาจากหมอลำมูก็จริงแต่ว่าหมอลำมูบ่ได้เป็นแบบนี้ การทกขาการถอยการสไลด์ การก้าวการนะบ่แม่นเลยลูกไปเรียนไหมเขาไปเรียนน้ำแม่เลยมันมีแม่บทอยู่ สาธุเด้อหลวงปู่ก็ได้ ให้มีสุขภาพ พลานามัย เข้มแข็งแข็งแรงเป็นผู้ดูแลหมอลำซื่อๆมันใครบ่มันเป็นซ้ำปอบนี่ตัวบางคนหมอลำ ก็ธรรมดาได้แต่หมอลำคือกันยังลบกันคือปอบลบมัดยาฆ่านี่ ผู้ลังคนก็บ่คูณผู้ลังคนก็คูณคูณ ก็ย้อนหลวงพ่อ จังเลยจังมีมกมีใจ เอาหมอลำไปอบรมบ่มนิสัยจนว่าได้เป็นสมาคม คนที่เป็นหัวหน้าสมาคมใดคนที่ดูแลคนใด200 300คนมันบ่ธรรมดา ผู้บ่เข้าใจหาว่าอย่างงอนอย่างมันบ่แมน ลองคิดบางว่า เอาเป็นบุญประจำบ้านเฮาเอา บุญ บุญสามัคคี บุญตามวาระบุญบั้งไฟบ่หรือบุญพระเวทบุญก็มีคนไปพักบ้าน คัน10 คนขึ้นไปนานี่คอยว่ามันเกี่ยวหักเอาหล่นบางคนน่ะเพิ่นหมดเงิน อันนี้บางคน200 300คน มายังยิ้มแย้มแจ่มใสยังอวยพรได้ถูกต้องตามแบบฟอร์มอันนี้คือคนได้อบรมหลวงปู่แหลมเพิ่นอบรมมาแล้วเพิ่นจังค่อยปล่อยให้มา มาอยู่น้ำกันให้ปกครองกันเราเองแค่นี้แม่ก็สั่นแม่สิสละเวลามาแต่เมื่อวานนี้บ่แม่